สวัสดีครับจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ โตโยต้า VIOS นะครับ ปี 2013 นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge OBD รุ่น TS8 Navigator เมนูภาษาไทยนะครับ เพื่อไว้ดูค่าอุณหภูมิความร้อนนะครับ เนื่องด้วยรถ VIOS เนี่ยจะไม่มีเกจความร้อนบอกนะครับ จะมีแต่ไฟเตือนนะครับ ลูกค้าก็เลยมาติดเกจนะครับ เพื่อจะดูค่าความร้อนเป็นตัวเลขดิจิตอลให้ละเอียดขึ้นนะครับ เนี่ยครับลูกค้าวางตำแหน่งนี้นะครับนี่จะเป็นรถ โตโยต้า VIOS นะครับ ปลั๊กเสียบจะเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ OBD รุ่น TS8 นะครับสำหรับ VIOS นะครับปลั๊กจะอยู่บริเวณเหนือแป้นคันเร่งนะครับ ขึ้นมานะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราก็แค่ ลากสายนะครับ เก็บขึ้นมานะครับ ข้างบนแล้วไปหาที่ตัวเกจได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปิดทีวี นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งนะครับ ไว้ตำแหน่งเสา A นะครับ บริเวณนี้นะครับสำหรับ โตโยต้า VIOS 2013 นะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าไมค์ของ โตโยต้า VIOS นะครับ จะไม่มีบอกนะครับว่าค่าอุณหภูมิหม้อน้ำ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยนะครับ ลูกค้าก็เลยเลือกติดตัวนี้นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ดูค่าต่างๆของรถได้ละเอียดขึ้นนะครับ จะสังเกตนะครับตัว OBD TS8 นะครับ จะมีนะครับตัวความเร็วนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ คือ ECT นะครับ แล้วก็บรรทัดตัว VLT คือแรงดันแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กดปุ่มด้านบนนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้เลยนะครับทำให้เราไม่จำเจนะครับ สามารถดูค่ารวมได้นะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ค่ารวมนะครับ จะบอกได้ละเอียดนะครับ เมนูการใช้งานนะครับ ก็จะใช้งานง่ายนะครับ เพราะเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ สามารถตั้งเตือนค่านะครับ สแกนโค้ดลบโค้ดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อไปติดตั้งนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ มาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้นะครับ ติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจนะครับ มาติดตั้ง สมาร์ทเกจ OBD ที่ร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ